สวัสดีครับผมก็วันนี้นะครับอ้อจะมารีวิวในส่วนของตัว VSign นะครับ VisiBodyguard ของเรานะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ตอนนี้บริษัทเราก็คืออัปเกรดนะครับอัปเกรดในส่วนของตัวเดิมนะครับ จากที่ประจุลบ 5 ล้านนะครับ ตอนนี้เราเป็น 30 ล้านแล้วนะครับ ถ้า ลูกค้านะครับได้รับไปก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะครับ ก็จะมีข้อมูลให้มีสีให้นะครับ ก็จะมีดำนะครับ ชมพูขาวนะครับผมโอเค เรามาดูข้างในกันครับผม ครับข้างในจะเป็นแบบนี้นะครับโอเคอันนี้เป็นชุด pre-order ครับ pre-order ก็คือบริษัทยังไม่มีในส่วนของ เรียกว่าโลโก้ที่เป็น โลโก้ติดมาในตัวนะครับบริษัทเรายังทำเป็น ในส่วนของเป็นสติ๊กเกอร์นะครับดีไซน์นะครับกับตัวสินค้าอยู่นะครับ ได้มาจะเป็นแบบนี้ครับผมลองเข้ามาดูใกล้ๆครับ ก็จะมีในส่วนของ นะครับตัวนี้นะครับ Pocket Air นะครับ อันนี้ครับที่ดีไซน์ติด นี้นะครับดูนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ โบชัวนะครับ การใช้งานนะครับ อันนี้ก็จะมีบอกเป็นภาษาอังกฤษครับ แต่ก็เป็นภาษา ง่ายๆนะครับ ก็พอเข้าใจได้นะครับ แล้วก็จะมีกล่องนะครับ ในกล่องก็จะมี อันนี้จะมีในส่วนของที่เราติดที่หน้าคอนโซลรถนะครับ แล้วก็จะมีสายชาร์จ สายชาร์จต้องระวังนิดนึงครับ เป็นสายชาร์จของเขาเองนะครับ ไม่ใช่สายชาร์จที่ชาร์จโทรศัพท์ทั่วๆไปนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ย ก็คือสามารถใช้ที่สายชาร์จโทรศัพท์ได้ใช่ไหมครับ แต่อันนี้ไม่ใช่ เป็นหัว USB-C นะครับ เป็นแบบนี้ โทรศัพท์รุ่นใหม่จะเป็นรุ่นนี้หมดเลยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับผม นะครับ เป็น USB-C นะครับ เป็นของเขาเองนะครับวันนี้นะครับ สุดยอดเลย แล้วจะมีสายนะครับ สายก็ปรับระดับได้นะครับ อันนี้นะครับ ปรับระดับได้อย่างนี้ครับผม โอเคนะครับ แล้วก็จะมีคลิปสวยมากครับ แข็งแรงนะครับ แข็งแรงกว่าเดิมนะครับ เรานี้สีชมพูนะครับผม เรามาดูในส่วนของตัวนี้กันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวด้านหน้านะครับ อันนี้บริษัทดีไซน์ด้วยที่เป็นตัว pre-order นะครับ ก็ยังเป็นในส่วนของสติกเกอร์นะครับ ถ้ามันลบหรืออะไรก็สามารถดึงออกได้นะครับผม อันนี้บริษัทเราติดไว้นะครับ เป็น pre-order นะครับ แล้วก็ข้างหน้าเป็นอะไรก็คือเป็นตัวเปิดปุ่มปิดแบบนี้นะครับผม สังเกตนะครับ สังเกตอีกนิดนึงก็คือตัวชาร์จนะครับ ตัวชาร์จอยู่นี่นะครับ อย่างที่อ้อบอกก็คือสายชาร์จระวังนะครับ ต้องใช้ของเขานะครับผม แล้วก็ตรงนี้สเกลนะครับ จะมี3สเกลนะครับ สเกล1 2 3 หมายความว่านะครับ ถ้าไฟนะครับเขาจะบอกว่าอันนี้ทำงานอยู่ แต่ว่าแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่เนี่ย ถ้าครบ3แสดงว่าแบตเตอรี่ยังคงเหลือมากกว่า 75% ถ้า2 สีไฟขึ้นแค่2สีนะครับ แบตเตอรี่จะเหลืออยู่ ประมาณ 50% นะครับ แต่ถ้าเป็นในส่วนของสีอันสุดท้ายนะครับ แบตเตอรี่จะเหลืออยู่ที่ 20% นะครับผมก็เรียกว่าเป็นสเกลบอกด้วยนะครับผมโอเค แต่เวลาชาร์จนะครับ ไฟก็จะวิ่งนะครับ อันนี้เป็นปุ่มเปิดและปิด นะครับ ชาร์จไฟอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งครับ คือชาร์จจนเต็มครับ อันนี้สามารถปล่อยวางไว้ได้นะครับ เพราะว่าไม่อันตรายนะครับ ไม่เหมือนการชาร์จโทรศัพท์นะครับ นี่คือในเรื่องของการเปิดและปิด มาดู ประจุลบนะครับ Ion ลบที่30ล้านเนี่ยก็คือออก2ปุ่มซ้ายขวาอยู่ตรงนี้นะครับใครสามารถช่วงเปิดก็สามารถจับได้จะดังแจ๊ดแจ๊ดแจ๊ดนะครับถ้าใครได้ยินนะครับผมลองทดสอบดูนะครับ ก็ถ้าประกอบแล้วจะเป็นแบบนี้ครับผมอันนี้สีขาวครับ แล้วแต่ใครชอบครับผมนะครับก็จะออกแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็น necklace เลยอย่างสวยครับผู้หญิงใส่ชุดสวยราตรีใส่ก็ดูแล้วสวยงามครับเป็นเครื่องประดับได้เลยในตัวที่สำคัญนะครับของเราจุดเด่นคือ1นะครับ ประจุลบ30ล้านนะครับดูแลบริเวณรอบตัวเราได้1ตารางเมตรนะครับหรือ1ลูกบาศก์เมตรนะครับผมสามารถทำความสะอาดนะครับทำความสะอาดรอบตัวเราเชื้อโรคไวรัสโควิดต่างๆฝุ่นละอองเนี่ยนะครับอยู่ที่ 98% นะครับผมสุดยอดมากนะครับสุดยอดมากเลยนะครับผมโอเคแล้วที่สำคัญบริษัทบีไซน์เรารับประกันนะครับ2ปีนะครับไม่ว่าท่านจะเจอแบบไหนนะครับอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่แต่อย่างน้อยบริษัทเราการันตีเพราะของเราเป็นมาตรฐานในส่วนของบริษัทโดยตรงนะครับ2ปีนะครับโอเคนะครับถ้าสนใจก็สามารถที่จะแจ้งคนที่ส่งคลิปนี้ให้ได้เลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวอ้อจะมานำเสนอให้อีกทีนึงครับผมขอบคุณครับ